มื้อนี้เข้าครัวสิมาแกงเห็ดฟางกินจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมาลวกดอกสะเดาที่เก็บมาล่ะจ้ะ ดอกสะเดาก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดฟางเบิ่งป้าอยู่ซื้อมาเมื่อวานแหมพี่น้องบ่ได้ลวกแต่เมื่อวานเนาะจ้ะคืนเดียวเขาบานเร็วเร็วเบิ่ง เนี่ยดอกสะเดาพี่น้องเอ้ยสะออนดอกสะเดา อยู่ทางหลังบ้านป้าอยู่นะจ้ะมีหลายหลายตามหัวไหล่ปลายนาเขาเจ้าพี่สาวเพิ่นพาไปเก็บก็ ของญาติๆเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุคนสบายดีกันบ่จ้า ป้าอยู่สิมาต้มเห็ดฟางแล้วก็สิมาลวกผักสะเดาที่เก็บมานะคะพี่น้อง เมื่อคืนไปเที่ยวงาน บ่มีเวลามาต้มนะพี่น้อง เห็ดฟางก็บานหมดแล้ว ป้าอยู่เอามาตอนนั้นก็ดอกตุ้มๆมาสิเอามาแกงเนาะจ้า ผักสะเดาก็ล้างไว้แต่เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องบ่ได้ลวกเนาะจ้า คืนไปเที่ยวงาน มาดึกก็เลยบ่ได้ ลวกไว้เนาะจ้า เห็ดฟางนี่ก็ เดี๋ยวป้าอยู่สิ ต้มไว้เนาะจ้าลวกไว้แล้วก็สิ เอาเข้าช่องฟรีซแม่จ้าส่วนหนึ่งก็สิเอามาซุปแล้วก็แกงเนาะจ้าแกงใส่หมักบวบพอดีมีหมักบวบจ้า มีบักบวบแล้วก็ คุณยายเพิ่นเก็บ ผักชีลาวให้เนาะจ้าเดี๋ยวสิเอานั่น เนี่ย ลวกไว้ท่า เดี๋ยวมื้อวานไป <laughs> จ้าเดี๋ยวน้องพี่น้องเก็บมาเมื่อวานนี่ดอกตุ้มๆมาเสียแกงดอกตุ้มๆกินนะจ้าเบิ่ง กำลังสิบานเนาะจ้าแต่ว่าก็แกงได้อยู่ส่ำนี้เนาะจ้าดอก ต้มไปนำกันอีกเนาะจ้าเนาะ ใส่เกลือจักหน่อยนะจ๊ะจักช้อนชา ไว้เนาะ เห็ดฟางนี่ก็จะต้มจนสุกพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนหนึ่งป้าอยู่สิแบ่งเข้าช่องฟรีซเนาะจ้ะอีกส่วนหนึ่งป้าอยู่ก็สิเอามาซุปกินกับลวกดอกสะเดาจ้ะพี่น้องบัดนี้สิมาลวกดอกสะเดาจ้า ป้าอยู่ก็สิใส่เกลือประมาณ1ช้อนชาเนาะจ้ะ ลวกดอกสะเดากินครั้งแรกค่ะพี่น้องเคยแต่ซื้อกินบ่เคยลวกกินเองจักเทื่อค่ะพี่น้อง วิธีลวกดอกสะเดานี่ป้าอยู่ก็เข้าไปค้นหาใน YouTube นั่นล่ะจ้า นี่ป้าอยู่จะลวกอยู่ประมาณ2นาทีจ้ะ เพราะว่าป้าอยู่มักขมนิดๆเนาะจ้ะ ถ้าไผมักขมๆก็ลวกประมาณ1นาทีหรือนาทีครึ่งเนาะจ้ะถ้าเรามักขมนิดๆก็2นาทีก็พอนะจ้ะ ลวกมาได้2 นาทีก็สิเอาลงน็อกน้ำเย็น น้ำนี่ป้ายุได้ใส่น้ำแข็งลงไปเนาะค่ะ น็อกน้ำเย็นเพื่อให้สะเดานี่เขาสีสวยน่ากินเนาะจ้ะ บัดนี้ก็สิมาแกงเห็ดฟางใส่บวบกินจ้ะพี่น้อง แกงแบบบ้านๆนะคะ แกงง่ายๆเนาะค่ะ เครื่องแกงก็สิมีพริก กระเทียม หอมนะคะ โขลกให้เข้ากันดีแล้วก็เฮาก็เอาลงใส่ในหม้อนะจ้ะ สำหรับเครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัวเนาะจ้ะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ใส่บวบลงไปแล้วก็จะต้มจนเห็ดกับบวบสุก แล้วก็จะใส่ต้นหอม ผักอีตู่ลงไป ก็เป็นว่าเสร็จจ้ะ แกงเห็ดแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน ก่อนอื่นป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า คุ้ยเห็ดจ้าพี่น้อง ดอกสะเดาลวก 2 นาทีพอดีพอดีเลยจ้ะ เขาจะบ่ขมแฮง ขมเนี่ย <laughs> ป้ายุลวกเอาแบบบ่ขมปานใดนะจ้ะพี่น้อง ข้าวก็เหนียวเหนียวจ้ะ <coughs> ข้าวก็เหนียวเหนียวพี่น้อง ก็คือนึ่งแล้วป้ายุเอามาอุ่นอีกเนาะจ้ะ เขาก็เลยเหนียว เทิงหวานบักบวบ เทิงหวานเห็ดจ้ะพี่น้อง แซ่บ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ผักอีตู่หอมๆ จ้ะ ผักสะเดามันดีจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกซื้อกินส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ประมาณนี่แหละ 150 บาทจ้ะ 100 กว่าบาท แพงแพงจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้กินของสดจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกส่วนมากสิได้กินแต่ของอันแช่แข็งนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มะเขือมาแต่สวนน้องสาวจ้ะพี่น้อง เนี่ยมะเขือ แกงเห็ดฟางนะพี่น้อง หวานแฮง ทั้งแซ่บทั้งหวานเลย ใส่ผักอีตู่ ดอกสะเดาพี่น้อง มันดีจ้ะ ค่ะ ตอนนี้เมืองไทยก็ประมาณบ่ายโมง เยอรมันก็ตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ลุงจอนก็ตื่นแล้วไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้อง เข้างาน 7 โมงเช้าจ้ะ มันก็สิตื่นประมาณตี 5 ครึ่ง ตื่นตี 5 ครึ่งนี่ก็คือมาจิบกาแฟเนาะจ้ะ จิบกาแฟแล้วก็กินอาหารเช้าแหน่ แล้วก็เข้าห้องน้ำแต่งตัว ไปเฮ็ดงานนะ เมื่อก่อนนี่เฮ็ดงานไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็สิตื่นตั้งแต่ตี 4 พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบริษัทเก่านี่ก็ขับรถประมาณ 20 ถึง 30 นาทีกว่าจะถึงหม่องทำงานเนาะค่ะ ถ้ารถติดก็ 30 นาทีจ้ะพี่น้อง ค่ะ ปกติก็ 20 กว่านาทีก็ฮอดนะจ๊ะ ทีนี้มาทำงานกับลูกชายนี่ก็คือบ่ได้ตื่นแต่เช้าแน่ แซ่บแกงเห็ดค่ะพี่น้อง
กำลังกินข้าวแซ่บๆ อยู่ค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวข้างบ้านมาส่องมาแนม มาส่องซุมื้อซุมื้อเนี่ย ไต่ตามกำแพงมานะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้า